สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกับพวกเราครับ ในช่องของคู่รัก Camping ครับ วันนี้เราจะไป Camping กันที่ไหน
มวกเหล็กสระบุรีจ้า
มวกเหล็กครับ เขาว่ากันว่าบรรยากาศดีครับที่นั่น แล้วก็ติดกับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก แล้วก็มีน้ำตกด้วย เขาว่านี่ไม่รู้ว่าใครว่าครับ เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ครับ ไปครับเดินทางกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่กุ้งแคมป์ครับ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ บริเวณนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ถ้าเข้ามาก็จะเจอลานจอดรถ ตรงนี้เป็นด้านทางเข้าครับ ทางเข้าก็จะเข้ามาก็เจอ ลานกางเต็นท์เลยครับ อันนี้ลานกางเต็นท์ส่วนด้านบนครับ มีปลั๊กไฟด้วยครับ เดี๋ยวพาเดินดูครับ ลานด้านบน ลานด้านบนนี่จะติดกับห้องน้ำนี่เป็นห้องน้ำชายครับ เดี๋ยวให้ดูลานกลางเต็นท์ก่อนครับ อันนี้เป็นห้องน้ำหญิง นี่เป็นลานค้าครับ นี่ก็จอดรถได้ครับ อันนี้จะเป็นลานที่สองลาน ตรงกลางลานนี้ เดี๋ยวให้ไปดูครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูหน้าริมน้ำ นี่ครับ ครับ นี่ไปดูร้าน ยังเลยครับ
ผักเลย
ครับ
ผักลงน้ำเลย
ผักลงน้ำเลย
เราก็ถ่าย
ครับครับผม อันนี้พี่กุ้งครับเจ้าของ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไปตรงนั้นอ่ะมันลงบันไดนู้นอ่ะ มันจะมีท่าน้ำอยู่อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยบันไดนู้นนะครับแล้วที่ต่อไม้ออกไปแล้วมีหญ้าเทียมปูอยู่
ฝั่ง
เนี่ยบันไดตรงที่เขากำลังขึ้นกันอ่ะ
โอเค ครับผม
เดินลงตรงๆไปเลย
ได้ครับ อืม กางได้ตลอดแนวเลยครับนี่ น้ำใสมากวันนี้น่าเล่นมาก
ลงนู้นเหรอยากสุด
เดี๋ยวลองไปดูครับ โอ้นี่ครับ ด้านข้างล่างนี้ ปูหญ้าเทียมนะครับนี่ ลงถ่ายรูปได้ อันนี้ ก็กางได้ตลอดยาวเลย อันนี้เป็นจุด ถ่ายรูปเล่นน้ำได้นะ ปูหญ้าเทียมเลยครับ หันมานะครับ นี่โอเคครับ
น้ำโคตรเชี่ยวเลยอ่ะ พอเราคนลง เอ๊ะ ลงตรงอื่นลงตรงอื่นไหมตรงนู้นนี่
วันนี้พี่กุ้งพาทัวร์ครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่
อ๋อ ทางมันตันนะดิ
อ๋อ
เขาแบบก่อสร้างไงไม่เป็นไรเนาะ
ครับ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะโอกาสหน้านะ
ครับผม
สวัสดีครับพี่ครับโอ้
โอเค
<laughs>
ครับ
โอกาสหน้านะเดี๋ยวพี่พาลง
ครับ ครับผม
พอดีปกติมันจะลงตรงนี้กับตรงนี้แล้วตอนนี้พี่กำลังทำ
อ่า
คาเฟ่ไง
โอเคครับ
อ่าแล้วจะมีเดินเดินลงบันไดปุ๊บแล้วก็มี terrace ยื่นไปในน้ำอีก
อ๋อ
นะ ดูในเพจบ่อยๆเสร็จแล้วมาเปิดให้พี่หน่อย
ได้ได้ ครับ <laughs> โอเคครับพี่
ครับ วันนี้
คือบรรยากาศดีมากครับ ติดภูเขามีน้ำตก โอ้โห สุดยอดครับ 26 องศาแต่อากาศเย็นครับ คาดว่าคืนนี้จะหนาวแน่นอน เดี๋ยวเราเดินไปดู ริมน้ำกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ กุ้งแคมป์ครับ มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับ ค่ากางเต็นท์100 บาท มีน้ำให้เล่นครับ ฟรี Wi-Fi ครับ บรรยากาศดีมากครับ ติดภูเขาเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันทริปหน้าครับทริปนี้ก็ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ